สบายดีพี่น้อง ยับไปพู้น หน้าพัดลมพู้น
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้เข้าดอกเรื่องชาวบ้านนะ กำลังม่วนแม่นบ่
ใช่แล้ว มันม่วน มันเมื่อยติ
เมื่อยเด้
สบายดีพี่น้องทุกคน
สบายดีสุคน
เมื่อยติ ม่วนติ
ทางนั้นใช่หอย อ้าว มาลาบเขาอีก
มีเอื้อยทางเมืองนอก เอื้อยใหญ่ใจดีเฮา เอื้อยเมโลดี้ เอื้อยเมโลดี้
กำลังใส่อยู่ ใส่ถุงใส่
เพิ่นซ่อยงานมา เพิ่นฝากเงินมา 140 ดอล 140 ดอลลาร์ เพิ่นให้มาเอาของในฮ้านนี่ไปซ่อยงานแม่ต้า
ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ขอบใจหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ
ขอบใจหลายๆ
เอื้อยเพิ่นเป็นคนลาวพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่เมืองนอก อเมริกา
เพิ่นยื่นมือเข้ามาซ่อยเหลือ
แม่น
ครอบครัวแม่
ยื่นมือเข้ามาซ่อยเหลือครอบครัวของแม่ต้า ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ขอให้เป็นอานิสงส์เด้อ ได้บุญส่วนกุศลนำกัน ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี หมดทุกท่านทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่ยื่นมือ
140 ดอล
ซ่อยเหลือครอบครัวของแม่ต้าในงานแจกข้าวของแม่แม่ต้าเนาะ ให้ได้บุญเบิดทุกท่านทุกผู้ทุกคน ให้บุญชิ้นนี้ไปค้ำไปชูทุกทุกท่านเนาะ ที่ยื่นมือเข้ามาซ่อยเหลือ ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน
กูไปถิ่มโทรศัพท์มาใส่อีกแหละ เออ อีพี เอากระดาษมาอีกเลย กูสิจดนี่ เอามากองหน่อยเด้อแม่ต้าเด้อ พากันลุก ไปขนเอามา
เอายัง
เอาในใส่นั่นแหละ
มีสอยังกับเครื่องครัวอะไรเนาะพี่น้องเนาะ
แป้งนัวแหละ
ขอบใจหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ เอามา เอามา
ไปลงไปที่นี่ เอาซื้อมาเพิ่ม
เหลือใบเดียวคือ
ปลาทูสองถุงบ่ ปลาทูจะสอง
อ่ะ ปลาแดกนี่เอาจาน
ปลาแดกนะ เอาห้าขวดได้นะ ได้นะ มันพออยู่ดอก
ปลาเลย
น้ำปลามาจากหกขวดนี่
ปลาหกขวด
หมูสิพอหรือบ่เด้อ
ปลาสองขวด
น้ำตาลค่ะ เอายกออก ยกออก
หกขวด อันนี้ขวดละ 45
สิไล่เป็นเงินกีบ โอเค บ่พอก็สิยังหน่อยน้ำปลานี่ สาคูเอาสามถุง ได้
สามถุง
แม่ต้ายังบ่ทันซื้อเด้อเนาะ บีเนาะ
ยัง
เอามา มา
หักอยู่เฮือนนะยังขวดนึง
เอามาสอง
น้ำตาล
เมนูมาห้า สีเขียวเลยก็ได้
เอามาสอง พ่อบอก
พ่อบอกสอง
อ๋อ พ่อบอกสอง สั่งงานบักใหญ่
ห้อยห้องอะไรกินมาสองทาง
จัดเลย
เอามาอีกสี่ อันนี้อันเฉพาะเงินอันเอื้อยทางเมืองนอกเด้อ แต่ว่าพี่น้อยที่เพิ่นสิซื้ออันเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นน่ะต่างหาก น้ำยาล้างจานเอามา น้ำยาล้างจาน
แนวคัดเลยครับ
เอามา
รสดีเด้
รสดีก็เอามา
อาจจะโทรมา
สามก่อนก็ได้ เอาจอกมาเลย จอก
เอาสิเอาอันประเภทไหนได้ค่ะ
จอก โอ้ย อย่าสุมามืดฝนจังซี่เด้อ
โอ้ย ย่านมันแต่ฝนตกเลยเนี่ย มันย่านยัง
ปลาร้าหอ 10 บ่ เออ 10 แน่ ลืมจดเลย
เอาหนึ่งบ่
แป้งนัวนี่
แป้งนัว
ไปออกมา
อาจจะส่งให้
ตัวนี้อันนี้มันแก
อย่าพลาด เอาเบรกไว้ก่อนตัวนี้ เอาแป้งนัวมาอีกสอง แป้งนัวห้า น้ำปลาหก
น้ำปลาห้า
หก
น้ำปลา
บี
สอง
รสดีสาม
บีสอง ปลาแดก
ปลาแดกห้า
งานใหญ่ต้องใส่ลาย
เออ
โอ้ย เอื้อยอัน เอื้อยเมโลนี่นะ เราซอยทุกงาน บางงานปลาว่านี่ก็ 2 ล้าน สาคู
สาคูกะสามสาม
สาม
ห่อ 30 บาท
แป้งนัว น้ำปลา ดี รสดี
รสดีสาม
อันนี้เอาไปแล้วบ่
สาคู
สาคูสาม
ดี
ดีกับสอง
ปลาแดก อิหยังก่อนนะ
ล้างจาน
ไฟฟอนแพ็คหนึ่ง
น้ำยาล้าง
น้ำตาล
สอง
น้ำตาลหก
สาม สามขวด น้ำตาล
6 โล สอง สี่ หก แปด 10 จอก 10
จอก พี่น้องป้องปาย เงิน 140 ดอล ก็ตกเป็นเงินกีบกะ 3 ล้าน เดี๋ยวสิมาไล่เบิ่งเงินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สิมาไล่เบิ่งก่อน ไป จัดมาอีก
น้ำอบ
100
กับ 70 พัน
70 พัน
100 แล้ววะ
ก็ 950 บาทบ่เนี่ย
อืม
อันนี้ล้างจาน เอามาโลด ของใส่ เอาเนี่ยเต็มเต็มบ่ได้บ่
ก็บ่เอาตัวนั้น
มันเหลือก็ไว้ให้เราใส่
ก็บ่เอาตัวเต็มแพ็คเลยเว้ย 30 พัน
30 พันเทียน
เทียน
30 พัน อันนั้นอีกอันหนึ่งอีก ฝอย ฟอง ฟองนะ
60
โอ้ 60 พันบ่นี่
เออ 60 พัน
หอมเลย หอมปานนั้นนะ หอม จักสิพอหรือบ่ ได้หลายนี่จ้ะ เทียน
ถูกนะ ถูกได้ โคตรหนึ่ง รวมเอา
อันนั้นมันติดกับอันนั้นเขา
ป้าด ตัวแม่ขอย
เทียนนะ
มาเด้อแม่เอ้ย
เออ
แม่
มันมัดหลายได้ ก็คือจะเสีย
เทียน
จะเสีย
ไอ้บ่
ไม่
เมื่อนั่นกะ
อีแม่ 300 บาทนะ อีแม่จะเอาเป็นของหรือจะเอาเป็นเงิน ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้
มันเลือก
เป็นของกายลูกสาวผม จัดให้โลด
เฮ้ย
แม่เข้ามาแล้วพี่น้อง
ขันมาพุ่นละพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
โอ้ย มายังโค เออ เอาแล้ว แล้วก็เอาขึ้นไปโลด เทียนเท่าไดอีก
15 นี่
เออ
บวก 15
ขนมนะบ่เฮ้ยอันนั้นนะ แต่บ่แม่นเนาะคนละอัน
เอาโอ้ยโอ้ย เออ
ไว้ไว้
ขนมดี
ยังบ่ทันฮอด2 ล้านซ้ำลูกแม่ต้าเอามากาแฟนี่ แม่ต้าคือบ่เอาดาวนะแม่ต้า
ได้ห้องเก่าเลย
เอาดาวนะ
ดาวมันแสบ
เนาะ
อืมมา
มันบ่ได้
เดียวซีอะนะผสมมา
สีแดงนะมาเบิดสามสามธงเลย
แดง อันเชื่อ
สามเก้าสองเจ็ด
แดงคือว่าแดง เจ็ดเจ็ดผมมีบ่
นี่แม่
ดาวมันมีสองสามดอกแดง
แพ็คละ60 บาท
ทำอะไร
ดาว
ร้อยเท่าไหร่แม่ตะ ทุ่งเท่าไหร่80,000บ่
80,000
นี่เด้มีดาวเธอบอก
240,000
อะไรอย่าง
80บ่
อันนั้นราคาเดียวกันบ่แดงกับ
3 8 24 240,000
อะไรอย่าง80
เอาซับกันเนี่ยจะเอาจะแดงเขียวแดง
90
270,000
เออเด้
270,000
เออเอาตัวนี้แม่นี่ดาวตัวนี้
ก็ผสมกันมาอย่างละสี่ตี้
เออ
หรือว่าสามห่อกะ
เออเด้แนวละอัน เด้เออ นี่จะสลับกัน
เออ อ้าว บ้านเขาเจ้ากินกาแฟดีรอได้ไหมเอ้ย
เดี๋ยวตัดคลิปไปก็เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแกคือหอมแท้ป้าเย็น
ได้
หอม
กาแฟนะกะตะกี้ถือ
เอาแก้วหอมหัวลูก
ตะกี้นะทงเท่าไหร่เนี่ยนะ กาแฟนะช่วงอีพอป่วยนะ บ่ได้หอด 30นะ
บ่ฮอดซะ
คนกินนะ
ซาวปลาย
จากเออ
เดี๋ยวนี้นะ80 90
อันนี้120กะ
แม่อีนางนี่คือว่าเมื่อเขาเฮียน
ร้อยเท่าไหร่ 70 85บ่
แม่นะได้ใส่น้ำปุ่นพี่น้องป้องปลายุบหน้ายิบหลัง
200
ยิบพุ่นยุบพี่
ยุพุ่นยุพี่รายแรกมันมีกระเทียม
210 บาทเลขเก้าสิบ
เอาออกซะเลย
เอาออกนะ
ทำไมยัง
มันยัง100
ไม่ได้
เทียมมันโลดอะไรสะอาด
เอาไปบล็อก2 โลเนาะแล้วก็ลงบินไว้ตัวนะ
นี่แบบหน้าเราแม่ ใส่สบู่ไหม
พี่น้องป้องปลายสู่ผู้สู่คนไหลยุบไปยุบมายิบหันยิบหนี
40
เงิน3 ล้าน
อันก่อน20 บาท
เอาอยู่ได้เลยอาบน้ำ
ไหลลงไปลงมา
เหลืออยู่500 กีบ
ได้500 กีบ
ของที่กองอยู่ตรงหน้า
ก็เช้า
เป็นสี่ทีก็เป็นสาม
มันสิเป็นนักอยู่แต่แป้งนัวนี่เนาะ กับรสดี
นะคง
แม่น แป้งนัวกับรสดี
ครบแล้วบอกครับ
ซ้ำนี่ก็ เพียงพอแล้วนะในงานนะ เอากองเข้าไปดูตัวนี้นะนี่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  <coughs> โอ้
ล้างถ้วย
ครบ 300 แล้วอีแม่
ครบแล้ว ไม่ใช่ว่าพอดีครบ
อยากบอกว่าเฮาได้แค่ 500 กีบ <laughs> เอ้า เอื้อยเลาบ่ได้ระบุมาเด้ว่า เออ ให้น้ำมันเด้อ จั่งซั่นจั่งซี้ เลาก็บ่ได้ว่าเนาะ ก็หลายอย่างพี่น้อง หลายอย่าง
ค่าน้ำมันก็ 500
500 กีบ
ค่าน้ำมัน
<laughs>
ก็บ่ได้
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
โอเค สิจัดใส่ถุง
อันนี้ของอีแม่ อีแม่ 300 เด้
อ ขอบคุณหลายๆ อันนั้นของอีแม่ อะไรอีแม่คือบ่เห็น คือบ่เห็นเข้าในกล้องวะบัดนี้ หือ แม่
เอาทำไมแม่
อีแม่คือหัวหยึงแท้ ผู้ชายกุมบ่
นอน
เลี้ยงงัวมาแล้วผู้ชายกุม
โอ้ ตายละอีแม่ข่อย
กวดแต่หัว
ขอบใจหลายๆเด้อ ขอบใจหลายๆเอื้อย
เนาะ ที่ยื่นมือ
ถือว่าเพียงพออยู่ดอกเนาะ
ซื้อของ
บ่พอแต่อันนี้
ใช้งานแม่เฒ่าแม่แม่ต้า
บ่พอแต่กระเทียม
ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ ขอบใจหลาย
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
เออ สู่ทุกคนเนาะ
ขนของขึ้นรถลูกหล่า เอาถุงยางมาใส่หนู นี่นะครับ
กระสอบนะ
เออ เอากระสอบมาครับ กระสอบมา
กระสอบ
เอามาโลดถุงยางนะ ถุงยางกลับมา
กระสอบเขาใส่ได้
ใส่บ่ นี่แหละ เอาใส่ล่างนี่แหละ
เอาออกมาแล้วกระดาษทิชชู่เนาะ เอาออก
มันเบาใส่ล่างนี่แหละ
นี่ครับ นี่ นี่ เอาใส่โลด ขึ้นมาไหนกลัว โอ้
จับเลย หาเรื่องเลยที่ต่อ นอนได้คน
ถุงยางยังบ่ได้ ถุงยาง
เออ
ถุงยางมาจากเขา
จักเอาเห็ดห่อใส่หลายๆ น้ำข้าวปุ้นก็ได้ ฮะ
ว่าถุงยางยังอยู่มื้อนั้น
ใส่กล่องโฟมเอา
แม่นนะ ใส่กล่องโฟม
เออ เอาแป้งนัวนะครับ ใส่ เออ รสดี
เอาของเบาก็ได้
บ่ ของเบานี่แหละ ใส่มันเป็นนอกสบาย
ป๊าดโธ่ ของ 3 ล้านเด้อ 3 ล้าน แล้วบัดนี้แต่ละอย่างนะ
เป็นเวรอย่างไรบาทของบ่ครบ
อย่างรสดีนี่ก็ 100 กว่าบาทนี่ แป้งนัวก็ 100 กว่าบาท
ตัวนี้เอาออกเลยเนาะ
แป้งนัว 4 โล รสดี
มา
สาม อันนี้ในครัวนี่นะ
ไม่บอก
โอวัลตินไปเก็บแล้ว
ไปเก็บแล้ว โอวัลตินเอา
อีแม่มานอยู่ไปเลี้ยงงัวนะแม่ ผู้ชายก็บ่ได้ไปหาเลยบ่ โอ้ย ไปซื่อๆ เนาะ บ่ได้เฮ็ดอีหยัง
ผู้ชายก็จะไปใส่จะบ่เห็นแต่เห็นหลาย
เอ้า
หายไปใส่ เก่าแล้ว
น่ะ แสดงว่าอีแม่มีผู้ชายไปหาบ่เดี๋ยวนี้ คือหมานแท้แม่
แต่บ่เห็นเดี๋ยวนี้จะไปใส่หาย
เหลือ 500 กีบเด้อเอื้อยเด้อ เงินที่เอื้อยฝากมานะ เฮาก็เอาของให้แม่ต้าเบิดเลย เขาตามเลยเด้อทางนั้น
ฮัลโหล
สภาพแต่มาดเนาะ คอยัง
กำลังจัดของใส่ถุงอยู่
เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
กำลังจัดของใส่ถุง
บ่เต็ม
กำลังจัดของใส่ถุง
มาดแล้วบ่ได้มาด
ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจเอื้อยใหญ่ใจดีหลายๆ ที่อุดหนุนของในฮ้าน เฮาคิดว่าสิได้หลายกว่านี้ ได้เงิน 3 ล้าน บัดมาไล่ไปไล่มา อุ๊ย แต่ก็ยังดีที่ได้ขนาดนี้เนาะแม่ต้าเนาะ
โดย ดีใจหลาย
โอ้ย ดีใจหั่นแหละ
ดีใจ
โอ้ย ก็ดีใจแหละ ได้ส่ำนี้ ถ้าเฮาซื้อเองก็เบิดหลายเติบ
สาธุบุญกับทุกคนทุกท่าน เจอกันใหม่ เดี๋ยวสิไปเบิ่งงานก่อน คือโทรมาอึกกระทึกระบาดนี่ หือ งานเข้าหรือบ่หาสู
เอาคนใต้ผู้บ่าว ลงไปนี่